ทุกท่านนะครับผมวันนี้นี่คือเกม สงครามปืนโครงกระดูกนะแปลตรงๆเลย ปืนสงครามแล้วก็โครงกระดูกนะครับ เกมนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากมายิงโครงกระดูก เวลาจะต้องสวมอาวุธสองอย่าง AK แล้วก็ปืนสไนป์สิ การได้ให้มึงมาให้กูมาแบบนี้ แล้วก็มีอาวุธระยะประชิดเป็นในนี่ เดี๋ยวจะตุยจะเข้าไปตุยข้างหลังมัน มันไม่รู้มันโง่ เฮ้ย เอาไม่ทำอะไรเลยเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย นี่มึงจะเดินผ่านไปเฉยๆเลยเหรอ นี่เป็นศัตรูมึงนะเว้ย เนี่ยมันไม่ทำอะไรเราเลย โคตรเป็นมิตร พี่จะไปไหนอะ อะไรวะเนี่ย ไม่คือตามหลักมันต้องวิ่งมาฆ่าเราไม่ใช่หรอวะ แต่ไงมันกลายเป็นดีแบบเนี้ย ตีไม่จะหนีนะกระตุ้นมันซะหน่อยนะมา อยากกินตีนไว้ อยากกินตีนกะโหลกว่ะ เล็งเน้นๆเลยนะเน้นๆชิมเดินเร็วไปไหน เออ เน้นๆเลยเน้นๆที่กะโหลก เดี๋ยวซิมันจะเป็นมิตรต่อเราไหม ว่าไม่ละ ไม่ละ เราไปเปิดสงครามกันมาแล้วไง ช่างแม่งไอ้เหี้ยมาแน่ AK 15 นัด เราสู้ได้โอ้ยเหี้ยก็เหี้ยละเหี้ยละ ชิงนี่ครับ ชิงสิฮะขึ้นที่สูงกว่าด้วย โอ้โหไม่ทะลุโอ้โหสาเล็ง ไม่โดนไม่โดน ไอ้นี่ไรประโยชน์ ปืนดีกว่าได้ผลกว่าเยอะ เชี่ยไม่ตาย เออ ตายสิวะ เล็งเน้นเออนั่นแหละ หมดยัง ยัง ขอเน้นๆหน่อยยังไงไม่โดน เออเอาเข้าไป นี่กูเล่นอะไรของกูเนี่ยเล่นลิงเล่นยิงรั่วเนี่ย มาดิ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  เข้ามา มึงเก่งเก่งเข้ามาเลยเก่งเข้ามาเลยเข้ามาเลยดีกว่ามึงเข้ามาเลยดีกว่า ชิมมีโล่อย่างงี้กูจะเอาชนะมึงไงวะจะเอาไงชนะไงวะ เฮ้ย เออ มึงก็วัดกับกูดีกว่าไหมไอ้กระโหลกเวนไอ้โคกระดูกเวนเอ้ย เออเหยียบมากเลยเนี่ยเหยียบมากเลย มาเลยเข้ามาอ้าวชิบหาย จมกองตีน เดี๋ยวมันมี3 แมป3 แมปผมไม่รู้อ่ะผมจะลองแมป2ไง โอ้ นี่กูไม่เล่นเลยของกูอยู่เนี่ยขอเยอะกันแม็ก10จัดไป แจ๋ว แจ๋วมีสโคปแต่ไม่ให้กูส่งแต่ไม่มีนั่นให้กูเลย มีมาทำไม จะสโคปมาทำไม จะสโคปมาทำไมเนี่ยในเมื่อแบบ มึงไม่ให้มีไม่ให้กูใช้อะอะไรของมึงนี่ อะไรของมึงเนี่ยปืนติดสโคปแต่ไม่ให้กูใช้สโคป แปลก นี่ดูสิ เน้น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 หัว จากระยะไกล แม่งไม่โดนสักเม็ด ไม่โดนใครเลย ต้องเข้าระยะใกล้เข้าระยะไกลมันไร้ค่า อ้าว แม่งลั่นจนหมดอะ แม่งปืนลั่น แม่งมีปืนลั่นแบบลั่นลั่นจนเกลี้ยงอะ แม่งปืนลั่นจนแทบไม่เหลือคิดแค่ ป้าเถื่อนไปไหน ตายสิวะเออ อีกตัวหนึ่งน่าอยู่ฝั่งโน้น ผมว่านะ นี่กูเล่นอะไรของกูอยู่เนี่ย มาเนี่ยอ้าวชิบหายหมดลืมไป แล้วถ้าวิ่งโดดลงไปมันจะเป็นอะไรไหม อ้าวตาย อ้าว เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนะลองใหม่นี่ โอ้รอบนี้เป็นปืนพก แต่มันก็ยังดีกว่า กระสุน6นัดทำน้อยนิดเลย ถ้าตอนนี้เราจะลงไปไม่ได้ลงไปเราตายแน่ ถ้าเราลองทำลายข้าวของดูล่ะ เห็นสงสัยมานานละ เดี๋ยวนะกระสุนเหรอ โอ้ยิงกล่องได้กระสุน งามงามบอกเลยว่างานนี้งาม บอกเลยว่างานนี้แม่งโคตรงาม AK 60 นัด มีเล่ ยิงได้ยันชาติหน้า อ้าว อ้าวเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีกระสุนปืนพกเลยเหรอทุเรศว่ะ อ๋อนี่ไง Revolver Bullet โหลดก่อนเลย รีโหลดนานซะด้วย โอ้ยิงกล่องจะได้กระสุน นั้นของงาม ขอเยอะๆมีเป็นแพ็ค จะกระโหลกหน้าไหนมึงเข้ามาเลย จะกระโหลกตัวไหนก็เข้ามาเลย มา พร้อมบวก กระสุนลูกโม่ โอ้โหมีเป็นร้อย ห่อตาโหลดใช้ได้ ถ้าเรายิงรูปปั้นล่ะ จะเป็นไรไหม อ้าว เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วเปลี่ยนกลับไม่ได้นี่ไงนี่คิดเล่นพี่เลเดี๋ยวเนี่ย อ้าวชิบหายแล้วกระสุนที่กูเตรียมไว้เป็นแพ็คหายหมดเลย เฮ้ยเยโด ชิบหายแล้วโดด รู้สึกว่าเหมือนเกมนี้มันจะมีบั๊กนะ ผมว่านะ ไม่งั้นแบบมันแม่นี่หรอก เปลี่ยนกระสุนไม่เปลี่ยนปืนไม่ได้เปลี่ยนสับอาวุธไม่ได้เจริญ เจริญซะจริงๆ เฮ้ย จะเอาไงมึงดีเนี่ยจะเอาไงมึงดีเนี่ย ก็นี่แหละครับเกมยิงกระดูกยิงโครงกระดูก เป็นเกมแบบต้องถอดสมองเล่น ก็ประมาณนี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดี